สวัสดีครับเด้อพี่น้องเด้อสู่สุขคนสมองสุบอน มื้อนี้เมนูเด็ดพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง เฮ็ดซอยปลามื้อนี้พี่น้องซอยปลานิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย อันนี้ปลาหั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวคั่นบักนาว คั่นน้ำบักนาวใส่เกลือคั่นน้ำบักนาวก่อน แล้วมาลวกน้ำร้อนเนาะพี่น้อง เราจะมีปลาเผาขนมจีนด้วยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง เด้อพี่น้อง ผักเข้าพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ผักกินกับขนมจีนผักใส่ลาบพี่น้อง หั่นข่า นี่น้ำจิ้มพี่น้อง
จิ้มปลาเผา
น้ำจิ้มปลาเผาขนมจีนพี่น้อง นี่ซี่โครงปลาเราไปต้มพี่น้อง ต้มส้มแซ่บๆนี่ปลาเนื้อปลาหั่นเรียบร้อย
หาตัวรอด
ลูกโดดลูกโดดพี่น้อง
ไม่เล่นเหรอ
คนเรามันต้องมีข่าพี่น้อง ขาดข่าบ่ได้ คั่นบักนาวพี่น้อง เอาคั่นบักนาวแล้วก็เดี๋ยวทำ มาลวกน้ำร้อนอีกที่หนึ่งพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อสุขุทุกคนเด้อ ปีใหม่นี่ให้เรื่อยๆเฮงๆเรื่อยๆทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้รวยๆเฮงๆรวยๆ
เลยไปเลยไปเลยไม่ตาย แต่ข้าตาย
อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยทุกคน
แต่ข้าไม่ยอม
ฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อให้ช่องมันผ่านได้ไว้นะพี่น้อง
ไม่ยอม ไม่ยอม
กลับไปอยู่บ้านเฮ็ดยูทูบนะ
เอามาเจ้าไม่อยู่ก็หรอ
ส่งท้ายปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าพี่น้องต้อนรับปีใหม่พี่น้องมามา
อยากแพ้เหรอ อยากไปไหมอยากไปไหม
ก็คั่นกันมานะพี่น้องคั่นให้น้ำ เข้าออก น้ำมา เอาละพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนปรุงเนาะพี่น้องเด้อ ต้มปลาพี่น้องต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปนะ แล้วแต่มันพังนะ
ไม่เดือดเลย
พี่แดงทำอะไรอ่ะ พี่แดงทำอะไรอ่ะ พี่แดงพี่พูดเหรอพี่แดง พี่แดง
ว่ายังไงนะ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ทำน้ำจิ้มอยู่เนาะ
จิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มเผ็ด
จิ้ม
โอเคแล้ว ลวกกันเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยยางเดียวมันนึกว่าน้ำตาลซิมเดี๋ยวจะเข้มเลย
เอาลวกน้ำหนึ่งเทออกแล้วพี่น้องอันนี้ลวกเอาเลย
แล้วแม่น่ะน้ำตาล เอาออกมากวะล่ะ น้ำตาลนะ
พ่อบ่ น้ำพ่อบ่พี่น้อง
ใส่ก็ได้
ใส่เนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยมัวร้อน
โอเคพี่น้อง
อันนี้หม้อต้มพี่น้อง
อีกกับให้อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลย
น้ำเขาก็ไม่ได้บอกว่า
เขาขอยังโมมาอยู่
ใส่อันนี้ใส่แบบพริกนิดเดียวนิดเดียวเอง บอกเผ็ด
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปอยู่ไปกินกัน ชิมมันกันเมื่อ เปรี้ยวไหมพอไหม
สั่นปลาเข้าหลงลงไปย่างข้างล่างปลา เจ้าคือแม่เห็นยี่บนเขาหองไป
จังสีพี่น้องแซ่บ
คนสิเป็นไรเล่าเขาหอง เดี๋ยวเขาลงไปคนสิเป็นไรเล่าเขาหอง ของเราเขาล่างซะ
อ๋อเมื่อกี้ลืมใช้ข้าวคั่ว หมูมี่
พี่เบนให้ไหม
โอ้คนเดียวหอนๆทั้งหมดเลย
โอ้ยแซ่บแซ่บนัวนัว
มานะพ่อวันนี้นะเขาดาวนะ
โอ้
ทิ้งกันไม่ได้นะวันนี้นะ
ดาว
อ๋อซิมไหมซิมไหม
มันได้ข้าวคั่วมันหอมนะ
อืม
เอาหรือยังพักอันนี้แม่
โยต้องรันให้ได้ดิ
พักสะระแหน่เอาไประบอก
ตอนพี่น้อง
มันคือมือสะท้อนแสง
ผักแพรวมีป่ะ
ไม่รู้
บ่
จะพี่ไปทำให้
มีแต่สะระแหน่
มันก็เลิศ กว่าแม่
สะท้อนแสงสะท้อนแสง
เดี๋ยวคือไปถ่ายทั้งนั้น
ตายใจคนซิมท่านนี่
นี่นะ
ของพี่เบล
หอมหอมหอมกว่าเดิม
เอานะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปอยู่ไปกินน้ำกันพี่น้อง
ดีใกล้ๆเด้อไผเอาเชย
ไม่เป็น
หนากินบ่พี่น้องหนากินบ่
มืดอะไรสะระแหน่
เสร็จแล้วนะพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง นู่น
กินสิเบิร์ดอะไร
หมดจานแล้วนี่พี่น้อง คนนี้เบิดกล้องแล้วเนี่ย
สิพ่อเขาดาวอยู่บ้านเบิร์ดอะไรเนี่ย
เอามาเอามาโดน
จัดโตจัดโตขอ ลูกนึง ขอว่างแล้วคุณ
นี่พี่น้อง กินปากเป็ดได้พี่น้องเด้อ ปากเป็ดย่างพี่น้องปากเป็ดย่าง เนี่ยคนย่าง
เด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยปีใหม่แล้ว
ดีแท็กใจดีช่วย
ปีเก่าส่งท้ายปีใหม่เริ่มพี่น้อง
ซื้อคูปอง59 บาทใช้ซื้อยาได้100 บาทกับร้านยาที่ร่วมโครงการ
ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
ใจดีช่วยค่ายา
ปีเก่าส่งท้ายปีใหม่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง มา ปากเป็ดปากเป็ด
ยังกินเบิร์ดบ่อยากกินปากเป็ด
ร้อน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 
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
มักของที่เลย
โอเคพี่น้องโอเค เดี๋ยว EP นี้จบก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจะมี EP 2ต่อด้วยพี่น้องเด้อ